ตัวแรกแหกมัน มีตัวใหญ่หนึ่ง เปลี่ยนไปเลย นี่เติบ จะ โอ้โห บักเอฟ มีม บักเฒ่าครับพี่น้อง คักกว่านั้นติเด้อ ผมใส่เขียดโม่นะครับหลังนี่ ไอ้ ตัวส่ำใดครับ มีม สองตัวเลยพี่น้อง เต้นจนปากฉีกวัดพู้นนะ หัวเขียวอะ สวัสดีตอน 5 โมงแลงครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาล่ากบครับ ล่ากบตามสระ นี่ มากับหมอนี่คือเก่า <laughs> เล่นน้ำเปียกมันยอด ใส่แนบแล้วก็สินอนเถียงนาพร้อมพี่น้อง อยู่ตัวดึกที่มือนี่ ถ้าฝนครับพี่น้อง อยู่ไสบุ ปวดละ เป็นตะคือบ่ <laughs> เอา ถ้าให้ฝนตกสิไต่กบ มันก็บ่ตกเทื่อดอกพี่น้อง โอ้ย บ้านเมืองเขากินต้มอึ่งจนไข่จนออกเป็นลูกแล้ว <laughs> บ่ทันตกครับผม มื้อนี้เหยื่อเฮาเป็นปลาอีเดือดครับพี่น้อง ว้าย เปิดยากเถอะ นี่ครับ ได้ปลาเข็งใหญ่มาตัวหนึ่ง ปลาอีเดือดก็ใหญ่กันละพุ้นล่ะ ใส่น้ำสาครับผม นี่ มาหาไต่เขียดโม่อยู่สานี่ เห็นเต้นลงอยู่ กบ รอบ 4 นิ้วคือเก่าครับ ใส่โฟมมาพร้อม เพื่อตั๋วกบ นี่แหละครับ รอบ 4 นิ้วเฮากันกระแทกมาอย่างดี บ่แตกแท้งา อันนี้เขียดโม่ครับผม เขียดโม่นี่ เอามาหลายอย่างหน่อย สิปิ้งกินกับข้าวครับ <laughs> ปัญหามัน นี่ ห่อข้าวมาพร้อม ไปใส่เลยครับผม ตอนนี้มันค่ำแล้ว 5 โมงกว่าเลยพี่น้อง ใส่น้ำสา น้ำข้างคลองนี่ครับ กบมันบ่ค่อยอยู่ในคลองหรอก มันอยู่สาครับ กบบ้านผม คือคล้ายๆ ปลาไหลล่ะ เดี๋ยวเหยื่อใส่แหนบก่อนครับผม ใส่หลังละสองตัวก็พอละมั้ง แหนบเฮาบ่หลาย เอิ้นเหยื่อเฮาบ่หลายครับ ไป นี่ครับผม สภาพสระ เต้นลงได้ไหม จุ๋ม มิดซีรีมันบอกให้ไข่เด้อ เดี๋ยวสิใส่มุมพุ่นหลังหนึ่งครับ ใส่น้ำมันเนี่ยหลังหนึ่ง ลองเบิ่ง คือบ่ ใส่ก็ใส่บ่ยากหรอกครับ ใส่แหนบซื่อๆ บ่ต้องเฮ็ดลานเฮ็ดหยังยุ่งยากมากมาย ใส่หลังละสองตัวครับ ปลาเฮา นี่ละ ลองเบิ่ง มันจะเข้าหรือเปล่า มีคนมาไต่เขียดหมูป่ะเนาะ จะเป็นร่องน้อยนึงครับ ปลาใส่เลย จับไม่ปั๊บ อันนี้ปกจังน้อยครับ เพราะว่าคนไต่เขียดอีโม่หลายครับพี่น้อง ซุมื้อนี่ มา พอครับ เรียบร้อยหลังหนึ่ง <laughs> หลังแรกแหกมัน ก็เตรียมลงอีกตัวนี่ คลิปก้อนใส่นี่ครับ ได้สองตัวบักใหญ่หนึ่ง กบ มันชอบอยู่เป็นแปลน หลังนี้ปลาเข็งใหญ่เลย เข้าไปกินบ่ได้แท้กบ ตัวเดียว อยู่ได้เบิดคืน น่ะ ปกจักหน่อย ลูบให้มันเหลี่ยมๆ กบมันมักเฮ็ดลานตัว ปกแต่เทิงๆ ทั้งน้ำจงไว้ให้กบ มันเห็นปลา ล้างบูทก่อน มันจะขี้ตมนี่ แม่มตำกล้องตีลังกาเด้อ สำรวจยังมันเนาะ ให้เอา จ้างก็บ่ตก โอ้ ฮ้องแล้ว ฮ้องแล้ว ปุ่นพี่น้อง ทางอำเภอสีดาครับ นี่อยู่นี่ปะไทยครับ ปะไทยโคราช สองหลังครับผม นี่ เหมือนเจ้าหามาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่านี่เป็นขี้ตมตัวแดงยิ่งครึ่งเลย ไปขอแซงครับผม นั่นซ้ายหนึ่ง ข้างคลองนั่น ได้ขี่ไปน้ำคลองนะครับ ปูนเถียงนาเขาจะอยู่ เยี่ยมๆ ครับ ติดตามครับผม สวัสดี สวีดัสตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ย มื้อคืนเขียดโม่กับไต่บ่ได้ดอกพี่น้อง ตาลายครับ สรุปแล้ว พุ่น ได้ไปนอนพุ่นเฮา นี่ดอกแคพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากอะ แต่ได้ป่นกบบ่เฮาใส่กับดอกแคเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บเอาอยู่ ยามกบเฮาครับผม โอ้ย ลงหน้าลงหลังเลยเมื่อคืน เถียงนาเฮากินข้าวเมื่อวานครับ หมอนั่นลักหนีไปไสบุ ปูนกกหนึ่งดอกแค ขาวลากอยู่ เบิ่งครับ มีกบถืกบ่ มันตื่นเฮาเมื่อวาน มีปลาลูกคอกเสยมั้ย ปลาลูกคอก เอ้า หมอนี่มาใส่เบ็ดนี่ติเด่น โอ้ย ตายไปนี่ ปลาเนี่ยมันหัวใหญ่เนี่ย กบเฮาบ่ถืกเลย ตื่นซะแล้ว ใส่หอดเขียดอีโม่ ตื่นเฮามื้อคืนครับ โอ้ย หมอนี่มาใส่เบ็ด ปลาคอเสย ยังตายแล้วบ่ ตายใหม่ๆ ครับ หลังมาใส่เบิ่งเมื่อวาน สองหลังนั่น คนลักครับพี่น้อง บ่ถืก ปลาบ่ยั้งเลยไหม เนี่ยหมุนเดียวๆ โอ้ย กันถืกแต่เมื่อวานได้กี่แล้วนี่ นี่ครับ สองหลังยามมัน คนลักเอาครับพี่น้อง ก็สิว่าคนลัก หญ้าก็บ่คือเก่า แต่ว่ากบบ่มี แต่ว่าปลามันหายครับ เหลือปลาหลังละตัวนี่ เป็นไปบ่ได้เลย เดี๋ยวไปยามเบ็ดนั่นมั้งครับผม โอ้ย เพิ่นนั่นกู้ไปเบิดแล้วพี่น้อง ตานี่ กบถืกอย่างนั้นแล้วครับเมื่อวานนี่ บ่ได้มาใส่ไว้อีก มันมีกบอีกอยู่ตัวหนึ่ง เห็นอยู่ครับ ตอนมายาม ไปพี่น้อง เก็บดอกแคก่อน บ่ได้ป่นกบ เอาบ่หลาย เอาจักกำเดียวก็พอ บ้านผมหลายคักเด้อพี่น้อง ดอกแค เดี๋ยวสวยยังไง งัวก็มากินครับ เก็บเอาจักหน่อยก่อน พอได้ป่นกบพู้นแหล้ว กบเพิ่นอยู่ไสบุ <laughs> ยามมาสามหลังบ่ทันถืกอยู่ มันต้องถืกแล้วนะ เหลืออยู่จักหลังวะ เหลืออยู่ประมาณเก้าหลัง 10 หลังแหละพี่น้อง เอา มีมิ่มเสยปะ มิ่มบ้านผมมันหายากอยู่เด้ มิ่มมากินดอกแคบักหลาย มันอยู่เทิงนี่บ่วะ โอ้ มิ่มหลาย มาเด้อพรานผล พรานไก่ <laughs> มานำตัวเนี่ย มันนำบ่เป็นดอก สิบินไปไสแน่เด้อ ตัวน้อยๆ เดี๋ยวบ่เห็นดอก เอา พอแล้วครับ เอาส่ำนี้ก็พอ หลังนี้เลี้ยวไปน้ำดิ่งๆ ครับพี่น้อง นั่น เรียบร้อย ได้ป่นครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมัน มีตัวใหญ่หนึ่ง เปลี่ยนๆ ไปเลย นี่เติบ อื้อหือ จะจะ โอ้โห บักเอฟ ตื้นปลาเขาเบิด ฮะ ได้ป่น ได้ป่น อีกฝั่งหนึ่งน่ะย่านคนลักแล้วพี่น้อง ซุ่มขี่รถไปมื้อคืนนี่ พุ้นน่ะ เส้นคลองเส้นพุ้นพี่น้อง ไปรถเข้าไปสองคันมื้อคืนเนี่ย เอา ได้มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ที่หลังได้ตัวเดียว นั่นก็เถียงนาเฮาใส่เบ็ดคลิปก่อนครับผม เดี๋ยวรอฮวกก่อน มาแก้มือใหม่ครับ ฮวกบ่มา มีกบบ่นี่ แหนบเฮา เฮ้ย เดี๋ยวไปคล้ายๆ กบพี่น้อง เดี๋ยวไปคล้ายๆ กบ นั่น โอ้ เบื่อ กบแท้ๆ คือจะบ่แม่นงูด่างแห แต้มสองครับ แม่นกบก็แม่นงู แทนแทนแทน มีแต่มดแดงแท้ ไอ้บักเฒ่าครับ บักเฒ่า เรียบร้อย แงบเลย แงบเฮาบ่ต้องย้านออกครับผม บ่มีว่างาแตกงาบานดอก นอกจากว่า งู มีแต่งูกับคนนั่นแหละ สามารถเอากบออกได้ สองแต้มแล้วครับ นี่ ไปโล่งๆ อย่างนี้เลย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า อิ่มปลาซั่นเดียว อยู่สาพุ่นยังคือครับ สาที่ว่าเฮาใส่เบ็ดมันบ่กินแหละ ใส่ไปสองหลังเลยครับ ไปลุ้นกันเบิ่ง ดอกแคบักหลายเลยพี่น้อง มาทางนี้มีแต่ดอกแค พู้นกกหนึ่ง สองหลังครับผม ปลาคุ้มสวบกินอิหยังบ่ยัน กุบกุบอยู่ เงียบแท้ มันบ่เข้าที่กบนะ มีกบอยู่นะสานี่ โอ้ย ทำพอแล้วแม่ กบมันบ่เข้าย้อนหมอนี่ล่ะ ไม่ ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่ง เมี้ยนไปเดือดผมไปตัวหนึ่งแล้ว มื้อใส่เบ็ดก็ติดเบ็ดอยู่แก่นี่แหละพี่น้อง ผู้ดังแห ตัวใหญ่หนึ่งเด้ ตาสั่งแท้ หลังนี้เป็นได ฟึบ หลังนี้บ่ถือครับ เรื่องเงินตะปลามันออกได้เนี่ย ใส่ปลาสองตัว มีแต่งูเลยพี่น้อง หมุนมากิน นี่ ฮอยงูเลย ตายนี่ นี่สองหลังครับผม หลังนั้นเต้น เอ้า เต้นลงนี่เสยไหมกบไหม ว่าเขาอะ คุณตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลงหัน นั่นมันคือว่าเขาเนี่ยเขา วะ ตาก็ดีๆ อยู่หลัง แต่ว่ากบมันบ่เข้าอะ ยะ เบื้องหลังคุณเนาะ มันก็บ่เข้าสิ หลังนี้ 100% มีม บักเฒ่าครับพี่น้อง เต็มรอบอันเนี้ย ต้องรุ่นนี้ โอ้ ตาย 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 <laughs> เอ้ย เนี่ย เปลี่ยนเรื่อยๆ เต้นไร เฒ่าครับ บักเฒ่า ไป เดี๋ยวเก็บครับผม ได้สามตัวแล้วพี่น้อง นี่ตัวหันใหญ่กว่าเขา พูดบักใหญ่คักๆ อยู่ไสล่ะ เปีย นี่ตัวใหญ่คักเปีย เหลืออยู่สามหลังครับ ปุ่น ไปทางปุ่นละ จักหน่อยหมาเห่าได้บัด ถึงมาทางหน้ามีหมาครับ ว่าแล้ว หมอนั่นยืนแต่หมู่บ้านบ่ทันหนีอยู่พี่น้อง เอาดีเลยเด้อ สามสี่ตัวเนี่ย ผมเลยบ่พาบักแมมมาครับ คันบักแมมมา โอ้ย ยาก เขาจะกัดมันน่ะ พุ่นสาหนึ่งพี่น้อง เอ้ย มาแปดเที่ยแล้ว ยังจำกันบ่ได้อยู่ติ สานี่หลังหนึ่งครับ สาที่มาขุดปลาไหลกับพรานผลพรานไก่เลยพี่น้อง ที่สานี่ได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง เอามาขุด แล้วขุดนำสายทางนึงพูนกับ จะจะวะ มิดอิ่มซิม เออ นี่วะ เงียบ โอ้ย สไตล์เก่าอีกแล้ว สานี่ ใส่เถี่ยวก้อนนี่ก็เป็นเสียพี่น้อง งูอะ มันมีงูอยู่นี่ มันเข้ามาคาบเอาปลาแล้วมันก็ออก มันกบจังได๋ก็ออกบ่ได้กบนี่ ปลาเสียตลอดเลย สานี่ เดี๋ยวก่อน ใส่ไปหั่น ปลาออกคือกัน ไม่มีเต่า เข้าเสย อิหยังวะ ไปเหลืออยู่สองหลังครับผม จะเข้าหรือไม่เข้าครับ สองหลังเลย ยังเต้นวะ อู้ หลังปุ่นครับ เห็นแล้วกบตัวใหญ่เลย เอาหลังนี้กัน ได้สองหลังครับพี่น้อง กบน้อย นี่ โอ้ น้ำปักดัก กบผู้น้อยตัวหนึ่งครับ นี่เลยพี่น้อง หลอดหนึ่ง หลังนี้ทรงตัวใหญ่อยู่ ตั้งก่อน เดี๋ยวเด้อ อึบ อึบ ตัวส่ำใด ตัวส่ำใดครับ ไม่ สองตัวเลยพี่น้อง เต้นจนปากฉีกวัดพุ่นนะ หัวเขียวอ่ะ มันมีเต่าหลายหรอวะ โอ้โห อัดยัด ไม่ ปากฉีกเลยตัวนี้ ปลาตายเบิดแล้ว แม่งมีเต่าเจาะนี่ ได้การอยู่ คลิปนี้เขาก็หมานอยู่ครับ มาหมานสองหลังสุดท้ายนี่ งูมันหลายครับ ปัญหามัน ถ้าบ่ทันมันถืกเก็บสุหลังแหละ หมดแล้วครับผม เห็นไหมตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้กบมาหกตัวครับพี่น้อง ไปของแท้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวอยู่เที่ยวออกอยู่ บ่เอาเด้อครับนี่ โอ้ อันนี้บักเอฟเลยนี่ โอ้ล่ะ อลังการงานสร้าง บักเถา เอา มักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม อีสานเขียวครับ เสียงหน้าหมาเฮา โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดบ้าน เดี๋ยวสิชั่งกบให้เบิ่ง มันจะได้หลายปานใด ผมกะไว้ประมาณโล 2 เอา เดี๋ยวก็รู้ครับ กบห้าตัว ห้าเด้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย หกตัว หกตัว เอา อันมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับผม กินข้าวนอนอยู่ท่งมันกะบ่คักปานใดหรอกพี่น้อง มันลีซึม <laughs> แต่ก็ว่าลีซึม ฮะ มีคอมเมนต์ใดทักทายกันเข้ามาได้ครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มันกะสายนี่เนาะพี่น้อง ลงหน้าลงหลัง เฒ่าแล้ว แข้วบ่ดี เอา ขอลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เฮาสิไปใส่เบ็ด หรือสิไปใส่กบอีก เหยื่อมันหายากครับ ใส่กบ ไปเดือด วานไปวานตะบ่าย 3 แต่ว่าค่ำครับ บ่ค่อยได้มาใส่นี่ ติดตามกันครับ รัวๆ ชั่งเบิ่ง ผมกะไว้โลเท่าไหร่ โล 2 บ่ พร้อมครับพี่น้อง ตัว เหยียบโลครึ่งเลย โล 4 ครับพี่น้อง ไปยามกบครับพี่น้อง บัดนี้